สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่เลยนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ครับใกล้จะหมดเดือนแล้วนั่นเองนะครับผมนะโฉมหน้าของตัวใหม่นะครับแสงมืดใหม่เดือนหน้าเนี่ยก็เริ่มที่จะสงสัยกันแล้วนะครับว่าจะเป็นสายอะไรเป็นธาตุอะไรนั่นเองนะครับผมเราจะเก่งแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาลองเดาทางกันดูในคลิปนี้นั่นเองนะครับว่ามันจะตกเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมนะโอเคเราจะต้องยึดข้อมูลนะครับจากสมุดสะสมแล้วกันนะครับผมเนาะให้มันแบบชัดเจนที่สุดเลยไปดูที่สมุดสะสมกันเลยครับมา เราจะลองดูประวัติการเอาเข้ามาของแสงมืดนะครับในปีสองปีที่ผ่านมาเลยแล้วกันว่าเอ้ย plan ของปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับนะมา ไปที่แสงและมืดครับกดตกลงเราจะย้อนไป นะครับย้อนไปตั้งแต่ที่ช่วงที่มันหยุดเอาอ่าแสงมืดมาคู่กันนะครับนะอ่ะประมาณนี้ นี่เนาะนะครับประมาณตั้งแต่ครบรอบแปดปีนะครับนะตอนบาร็อก อ่ะ ปีนั้นนะครับเนาะตอนครบรอบแปดปีก็จะเป็นบาร็อกนะครับผมนะเป็นไหวพริบต่อด้วยพลังสองตัวครับอ่ะพลังพลังแล้วก็เป็นไหวพริบสองตัวนั่นเองนะครับนะสำหรับตัวปีนั้นนะครับปีต่อมาครับปีต่อมาก็จะเป็น อ่าว่องไวนะครับเป็นฟิชเชอร์เนาะฉลองครบรอบเก้าปีใช่ไหมอันนี้อันนี้เก้าปีนะครับก็คือเป็นฟิชเชอร์กับไกรทองอ่ะว่องไวเหมือนกันนะครับนะแล้วต่อที่ไหวพริบนะครับแล้วก็ต่อที่พลังสองตัว อ่าโอเคนะครับนะมาดูปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วโอเคปีที่แล้วก็จะเริ่มจากไอดอล ไอดอลเป็นพลังเอ้ยไม่ใช่ดิไอดอลเป็นว่องไวนะครับเนาะแล้วก็สามทหารเสือเป็นว่องไวนะครับตามด้วยไหวพริบสองตัวแสงมืดนะครับแล้วก็เป็นพลังปิดท้ายปีนั่นเองนะครับผมและในปีนี้ครับในปีนี้เพิ่งเปิดมาก็คือเป็นบาวช้างนะครับเป็นพลัง เป็นพลังมืดนะครับแล้วก็ต่อด้วยว่องไวมืดครับอ่ะนะครับทุกคนอาจจะเห็นรูปแบบอะไรบางอย่างเห็นไหมอ่ะเราลองลองเดาจากรูปแบบเห็นไหมลองย้อนกลับไปก่อน อ่ะประมาณนี้ เราจะเห็นว่าโดยปกตินะครับตัวฉลองครบรอบปีเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีส่วนเท่าไหร่นะครับเห็นไหมคือตัวแรกมันจะมาแบบโดดๆบาวล็อกเนี่ยไหวพริบมาโดดๆเลยนะครับตามด้วยพลังสองตัวนะครับแล้วตามด้วยไหวพริบสองตัวนะครับ อ่ะทีนี้มาดูปีต่อไปก็คือเป็นฟิชเชอร์กับไกรทองครับฟิชเชอร์ไกรทองคู่กันแล้วก็เป็นไหวพริบเลยไหวพริบแล้วก็พลังสองตัวเห็นไหมทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมนะครับปีที่แล้วครับปีที่แล้วเป็นไอดอลกับตัว อ่าสามทหารเสือนะครับเราลองเทียบกันกับปีนี้ดู กับปีที่แล้ว ปีที่แล้วเป็นอ่าฟิชเชอร์กับไกรทองเห็นไหมว่องไวกับว่องไวมาเป็นไหวพริบ นะครับนะ อ่ะทีนี้ปีที่แล้วนะครับก็เป็นไอดอลเป็นว่องไวกับตัวสามทหารเสือที่เป็นว่องไวเหมือนกันนะครับแล้วค่อยเป็นไหวพริบไหวพริบเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับตัวต่อไปเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับเรียกว่าค่อนข้างสูงมากแหละที่จะออกเป็นว่องไวแสงครับเออนะครับนะเราดูจากตัวแรกเลยนะครับเรายึดจากตรงนี้เลยนี่บาวช้างมาเป็นพลังแสงมาก่อนไอ้พลังมืดมาก่อนนะครับแล้วต่อด้วยว่องไวนะครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเนี่ยมันมักจะเบิ้ลไว้ทุกคน ตัวต่อไปมันมักจะเบิ้ลเบิ้ลสายนะครับก็คือเอาว่องไวเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับนะตามที่ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยทำแบบนี้เนาะนะครับอ่ะปีที่แล้วก็จะเป็นไอดอลกับตัวสามทหารเสือครับปีก่อนหน้านั้นก็จะเป็นไกรทองกับฟิชเชอร์เห็นไหม มันจะเอามาแบบเป็นว่องไวทั้งคู่นะครับแบบติดติดกันคือถ้าในเดือนของโคนี่เนี่ยถ้าโคนี่ตัวนี้เป็นไหวพริบเนี่ยตัวต่อไปจะเป็นไหวพริบแสงเลยแต่ว่าในรอบเนี้ยโคนี่มันเป็นว่องไวไงผมก็เลยคิดว่าตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นว่องไวแสงไปเลยนั่นเองนะครับมีโอกาสผมให้ไปเลยประมาณเจ็ดสิบอ่ะส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไหวพริบแสงนะครับแล้วก็ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นธาตุแสงแน่ๆนะครับเนื่องจากว่าธาตุมืดเนี่ยมันมาเยอะแล้วนะครับคือธาตุมืดมันมาเยอะเกินไปอ่ะ <laughs> ในตอนนี้นะครับนะอันนี้คือที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่นับ อ่าไม่นับพวกตัวการบินนะตัวบินกับการบินเนี่ยผมไม่นับเลยนะครับผมจะนับแค่เป็นตัวละครปกติเฉยๆเนาะนะครับผมนับแค่แบบตัวปกติไม่นับบินกับการบินนะนะครับตามนี้ อ่ะแล้วยิ่งในเทรนด์ล่าสุดนะครับผมนะในเกียร์ของเดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเกียร์เจาะทักษะที่เป็นแหวนซึ่งแหวนชิ้นนี้นะครับชื่อเสียงตอนนี้คือแบบโอ้โหทุกคนเลื่องลือมากเนื่องจากว่าไอตัวแหวนซากุระตอนนี้เนี่ยมันใส่ให้กับสายว่องไวได้ดีนะครับเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนมันทำออกมาเพื่อสายว่องไวแสงนั่นเองนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มเล็งกันแล้วว่าเฮ้ยตัวเดือนหน้าเนี่ยน่าจะว่องไวแสงแน่ๆนะครับเนื่องจากว่าเกียร์ที่เป็นของไอตัว อ่าเขาเรียกว่านะแหวนซากุระเนี่ยนะครับก็เหมือนจะทำมาให้สายว่องไวแสงเก่งอยู่แล้วนะครับเนาะคือแบบใส่ไหวพริบแสงเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าใส่ให้ตัวว่องไวแสงเนี่ยมันจะดีเนื่องจากว่าว่องไวแสงเนี่ยมันมีหลบทักษะอ่ามันจะมีหลบ skill นะครับที่แบบเป็นประจำตัวของมันอยู่แล้วเนาะพื้นฐานนั่นเองนะครับก็เลยไม่ต้องเลือก option มาก ตัวแหวนเนี่ยก็เลยเหมาะสำหรับสายว่องไวมากกว่าสายไหวพริบนั่นเองนะครับผมนะแล้วย้อนกลับไปครับย้อนกลับไปก็คือจะเป็นเกียร์ของธาตุแสงอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือกระเป๋าเครื่องมือของเซนคูนั่นเองนะครับผมนะก็อันนั้นเนี่ยอันนั้นเป็นเกียร์ที่แบบยังอาจจะไม่ได้ล็อกอะไรมากนะครับเพราะว่าใส่ให้เบาล็อกก็ใส่ได้แต่ว่าแหวนเนี่ยมันชัดเจนนะว่าแหวนเนี่ยเขาทำมาเหมือนต้องการให้ใส่กับตัวว่องไวธาตุแสงนั่นเองนะครับนะและทีนี้ครับเดือนถัดไป collabo ถัดไปเนี่ยมันจะเป็นรอบของเกียร์อาวุธแสงพอดีนะครับนะ collabo ถัดไปคือต่อจากเดือนหน้าเนาะเดือนหน้าเป็นมิถุนายนกรกฎาคมพฤษภาใช่ไหมจำจำเดือนไม่ได้อ่ะ ต่อจากเดือนหน้านะครับเดือนนู้นนะครับเนาะอีกสองเดือนเนี่ยมันก็จะมันก็จะตกในรอบของอาวุธธาตุแสงพอดีนะครับผมนะแปดดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูปูทางมาพอดีเป๊ะนะครับผมเนาะสำหรับตัวว่องไวแสงนั่นเองนะครับผมเนาะทั้งอัปเกรดธาตุเป็นถุงเครื่องมือนะครับเป็นช่องท้ายเจาะทักษะของสายว่องไวนะครับที่แบบ ค่อนข้างจะ โอ พี นะครับนะ แล้วก็สุดท้ายเลยถ้าเดือนหน้าเราเปิดได้ว่องไวแสงเนี่ย เราจะต้องเปิดหาเกียร์อาวุธแสงในเดือนถัดไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะมันน่าจะเชื่อมกันนั่นเองนะครับ ส่วนบางคนออกว่าบางบางคนอาจจะบอกว่าพี่ มันอาจจะเป็นไหวพริบก็ได้นะพี่อะไรเงี้ยนะก็เป็นไปได้ครับ แต่ผมเนี่ยให้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ skill นะครับ ในเรื่องของ skill มาดูกันบ้างครับ อ่ะเราจะลองยึดจากเกียร์สองชิ้นก่อนหน้าเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครทั้งสองตัวที่ออกมาเนี่ยในต้นปีเนี่ยมันเป็นมืดทั้งคู่เลยเนาะ จะเป็นตัวบาวช้างแล้วก็เป็นตัว เอ่อโคนิเมตนะครับ มันยังไม่ตรงสายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงตัวถัดไปเนี่ยน่าจะมารองรับเกียร์ทั้งสองชิ้นนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะ ชิ้นแรกครับก็คือเป็นถุงเครื่องมือนะครับผมนะ เป็นถุงเครื่องมือที่มีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะแน่นอนตัวนี้ การันตีเลยว่าไม่ใช่ตัวละครที่มี buff อ่าที่ที่แบบไม่ใช่ตัวตัว ranger ที่มี skill damage หรือว่าโจมตีสอง skill เนื่องจากว่ามันมี skill buff เข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเพิ่มอัตราการใช้ skill เพราะฉะนั้นมันน่าจะมี buff skill หนึ่งไม่ skill หนึ่งก็ skill ก็ skill สองที่แบบเป็น skill buff ที่มีค่านี้อยู่นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไปดูใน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 กาชากันทุกคนมา นี่ ใน option ของแหวนไม่ใช่ option ดิ skill พัดของแหวนซากุระเนี่ยนะครับนะ มันมีเพิ่มอัตราการหลบทักษะด้วยนะครับ เฮ้ย มันจะเป็นตัว ranger ที่อาจจะไม่ใช่สาย damage หรือเปล่า เพราะว่าเกียร์เนี่ย เกียร์มันดูยังไม่ยังไม่ใช่แบบสายสายฆ่าใครหรือสายโจมตีอ่ะ มันอาจจะเป็นว่องไวแสงตัวหนึ่งที่เน้น combo ไม่ได้เน้น skill damage อะไรมาก อาจจะเป็นเน้น combo เน้น skill buff อะไรเงี้ยนะครับนะ คือมีโอกาส มีโอกาสค่อนข้างสูงที่เกมจะทำแปลกๆนะ ก็คือทำมาเป็น skill buff ทั้งสอง skill เลยนะครับ แล้วก็ใส่ความสามารถโหดๆมา คือให้แบบ buff ทั้งคู่ แล้วก็ใส่ความสามารถมาให้แบบตึงๆเนาะนะครับ ไม่มี damage แต่ว่าแบบให้ความสามารถมาแบบแจ่มๆนั่นเองนะครับนะ หรืออัตราการหลบทักษะกับอัตราการใช้ skill เนี่ยมันอาจจะอยู่ใน skill buff skill เดียวกันเลยก็ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น skill damage นะครับ ซึ่งถ้าว่องไวแสงตัวเนี้ยมี damage ขึ้นมานะครับ ผมว่าน่าจะการันตีอะว่าอาวุธแสงของในรอบถัดไปนะครับ ก็คือเดือนถัดไปจากเดือนหน้าเนาะ อาวุธแสงรอบถัดไปเนี่ยน่าจะเป็น skill พัดที่เป็น damage skill แหละนะครับ น่าจะเป็นบวกบวก damage skill นะครับ คล้ายๆกับดาบราชา หรือว่าคล้ายๆกับธงโตมัน หรือว่าคล้ายๆกับ อ่า มันชื่ออะไรนะ เพิ่ม damage skill ล่าสุดผมจำไม่ได้นะครับ นั่นแหละ น่าจะเป็นเพิ่ม damage skill นะครับผมนะ คิดว่านะ น่าจะเป็นแบบนี้ เนื่องจากว่าเกียร์ของทั้งสองชิ้นเลย ทั้งทั้งฝั่งของถุงเครื่องมือเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเกี่ยวกับ skill โจมตีเนาะนะครับ แหวนดอกซากุระก็เป็น skill เชิง buff อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill พัดของช่องแรกที่เป็นอาวุธ แปด ดาวเนี่ย น่าจะเป็นชิ้นที่ทำให้ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับทำให้แบบเราต้องใช้ตัวอ่าว่องไวแสงตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้คือในการคาดเดาของผมนะนะครับผมเนาะใน ในในตัวตัวที่แบบเป็นว่องไวแสงในเดือนหน้านะครับ ผมให้เลยว่าเป็น ว่องไวแสงที่แบบ น่าจะมาเดียวกันกับไอดอลน่ะ น่าจะมาแนวเดียวกันนะผมว่าน่าจะมาแบบมามาแนวเดียวกันกับไอดอลนะครับ skill เนี่ยอาจจะแบบ basic basic ความสามารถเนี่ยน่าจะดีครับ แล้วก็พอได้อ่า skill พัดจากเกียร์เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็เลยจะโหดขึ้นนั่นเองนะครับผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะนะครับ ส่วนตารางเกียร์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปตามนี้นะครับนะ เดือนหน้าเนี่ยเป็นอ่า summer ใช่ไหมเดือนหน้าน่าจะเป็น summer นะครับ summer ล่าสุดเป็น เป็นช่องท้ายนะครับ ก็จะวนมาที่ช่องแรกก็จะเป็นอาวุธแปดดาวอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ เนื่องจากว่าตัว summer เนี่ยมันเพิ่งเปิดเกียร์แปดดาวมาประมาณสองปีนะครับ ตอนแรกเนี่ย summer ออกมาจะเป็นเกราะมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกราะ จะเป็นเกราะอะไรสักอย่าง เกราะเล่นน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ปีต่อมาก็จะเป็น เฮ้ยไม่ใช่ดิ ปีแรกของ summer เป็น อ่าห่วงยางใช่ไหม skill เบิลของไอตัว เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ ของหุ่นไล่กาสินะครับ ของหุ่นไล่กามาก่อนเป็น summer แปดดาว เป็นลูกบอลชายหาด แล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นเกราะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยถึงจะเป็นตัวทางฝั่งของแว่น อ่ะโอเค ขอขอดูธาตุแสงอีกรอบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวนะ ไปไหนแล้ว นี่หุ่นไล่กาเนี่ยอ่ะสองปีจริงด้วยนะครับนะก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับนะก็จะเป็นลูกบอลชายหาดนะครับ พอมาปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแหวนนะครับแหวนแหวนไม่ใช่แหวนดิ เป็นแว่นอ่ะเป็นแว่น แว่นที่เป็นยกลอยนานขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะตกไปที่ทางฝั่งของแปดดาวนะครับ เป็นเกียร์แปดดาวชิ้นใหม่นะครับ ก็น่าจะลงที่อาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมนะ หรือไม่แน่เขาอาจจะทำตัวป้องกันมาเสริมก็ได้เนาะนะครับ มาใหม่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับในเดือนหน้าเนาะหน้าร้อน หน้าร้อนเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเกียร์ลูกบอลชายหาดเนี่ยมันยังถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆอยู่นะครับผมเนาะของสายไหวพริบทั่วๆไปเนี่ยเรียกได้ว่าแบบมีทั้งลด cooldown Ranger พลังโจมตีรวมโดยแน่นอนแล้วก็แบบ skill เบิลอะไรพวกนั้นคือมันมีเยอะนะครับคือมันมันใส่ได้แบบให้กับไหวพริบได้แบบแทบทุกตัวเลยสำหรับไอตัวลูกบอลชายหาดเนาะนะครับ ตัวแว่นนะครับแว่นผมน่าจะมีอยู่หรือเปล่า น่าจะมีอยู่เนาะแว่นอ่ะแว่นนะครับนี่ลดแร่สองจุดลบ skill ตั้น skill คือครบอะนะครับเกียร์ในรอบหน้าเนี่ยก็ไม่แพ้จันทานะจริงๆเกียร์ของอ่าตัวหน้าร้อนเนี่ยนะครับหรือว่าแบบฤดูร้อนเนี่ยไม่ได้แพ้ตัวจันทาเลยณเวลานี้นะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากได้เกียร์ไหวพริบแจ่มๆแบบดีดีที่สุดในเออคือแบบดีที่สุดในไหวพริบเนี่ยต้องไปเจอทางฝั่งของจันทาคือจันทาเนี่ยเขาทำเกียร์ออกมาเพื่อไหวพริบนะครับผมเนาะถ้าใครอยากให้ตัวไหวพริบของตัวเองโหดเนี่ยต้องไปเอาเกียร์จากจันทานั่นเองส่วนส่วนถ้าเป็นเดือนหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ตัวหน้าร้อนเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ตัวสายพลังกันก็คือพวกห่วงยางอ่าห่วงยางที่สามารถทำลดแร่สามจุดได้อันนี้ห่วงยางแบบนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกียร์ที่หายากอยู่แล้วก็เปิดออกยากเหมือนกันสายชิ้นนี้เนาะอืม ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะออกเป็นสายว่องไวธาตุแสงนะครับในเดือนหน้าเนาะนะครับ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกเป็นไหวพริบธาตุแสงนะครับ จริงๆแล้วสายพลังเนี่ยก็มีโอกาสแต่ผมคิดว่าสายพลังเนี่ยน่าจะเว้นเอาไว้ก่อน ปีนี้ผมว่าน่าจะมีสายพลังออกมาสองตัว ก็คือเป็นบาวช้างได้ตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะมีพลังแสงออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ยังเหลือไหวพริบธาตุมืดอีกตัวหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะมาเนาะ ส่วนไหวพริบมืดที่จะมาเนี่ยในอนาคตผมว่าไม่น่าจะโหด น่าจะเป็นตัวแบบทำเหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งอ่ะประมาณนี้นะครับในความคิดผมนะ คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะเฮ้ยพี่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่ดีอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงั้นคิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมาเพื่อจะมาแชร์ความรู้กันนะครับก่อนที่วันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับสปอยทางการก็จะมาแล้วนะครับเราจะได้เห็นเงาตัวละครแล้วว่าเฮ้ยเป็นเงาแบบไหนเป็นธาตุอะไรเป็นสายอะไรอันนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะได้ข้อมูลจากสปอยทางการวันที่ ยี่สิบหก หกโมงเย็นนั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมไปติดตามดูไลฟ์กันด้วยนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย